เบี้ยแก้จันทร์เพ็ญปี 63 และเบี้ยแก้จันทร์เพ็ญปี 64 ค่ะ เบี้ยแก้หลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ โค้ดวาระพี่ๆท่านใดที่ชอบเบี้ยแก้จันทร์เพ็ญนะคะ วันนี้ทางร้านมีมาให้ 2 รุ่นนะคะ เป็นเบี้ยแก้จันทร์เพ็ญปี 63 ก็คือรุ่นนี้ค่ะ โค้ดอตี63 นะคะนี่ค่ะ เบี้ยแก้จันทร์เพ็ญนะคะ มีบรรทัดฐานในการจัดสร้างนะคะจำนวนก็ที่ออกมาในวันลอยกระทงนะคะ หรือวันจันทร์เพ็ญของทางวัดหูช้างนะคะ จะออกให้บูชาน้อยมากนะคะ ประมาณหลักร้อยลูกค่ะนี่นะคะ เรียกว่าเบี้ยแก้อตี63 รุ่นนี้ก็จะเป็นโค้ดอตี63 นะคะนี่ค่ะ เป็นโค้ดวาระค่ะ ถ้าเป็นโค้ดปกติทั่วไปก็จะมีต่อเต่าดอกจันวหช วัดหูช้างต่อเต่าดอกบัว โชคดีต่อเต่าใบโพนะคะ แต่ถ้าเป็นเบี้ยแก้โค้ดวาระเขาก็จะตอกโค้ดพิเศษแบบนี้ค่ะ นี่เป็นโค้ดอตีอตีก็ชื่อหลวงพ่อตีเลยนะคะ ปี 63 นี่นะคะ เป็นเบี้ยแก้จันเพ็ญปี 63 สวยงามสมบูรณ์นะคะ ท่านใดที่ชอบเบี้ยแก้วาระก็รุ่นนี้เลยค่ะอักขระรอยจานคมชัดนะคะ จาน3ชั้นค่ะ ลูกนี้หลวงพ่อตีจานเต็ม ทางร้านนำไปเลี่ยมให้แล้วนะคะ เลี่ยมสวยพร้อมบูชาค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเบี้ยแก้จันเพ็ญปี 64 ชอบ2รุ่นนี้นะคะ เพราะว่าทางวัดจะตอกเป็นปีมาให้เลยนะคะจอพ64นะคะ ลูกนี้จะโค้ดไม่ชัด จันเพ็ญปี 64 ทางร้านมี2ลูกนะคะเดี๋ยวให้ดูโค้ดชัดๆค่ะ เห็นไหมคะจอพ64นี่ค่ะ มันดูง่ายตรงที่ว่าเขาจะตอกพศมาให้นะคะจอพ64ก็จันเพ็ญ64เลยค่ะ หลวงพ่อตีวัดหูช้างจานและเสกค่ะอักขระร้อยจานหลวงพ่อนะคะ เสกในคืนลอยกระทงค่ะ ปี 64ถ้าเวลาวันลอยกระทงนะคะ หรือวันจันทร์เพ็ญของวัดหูช้างเขาจะมีอาบน้ำมนต์นะคะ เขาจะมีเบี้ยแก้ให้บูชาค่ะ เนี่ยเป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อตีวัดหูช้าง เบี้ยแก้จันเพ็ญที่หลวงพ่อตีจานและเสกนะคะจอพ64และอตี63ค่ะ เป็นเบี้ยแก้วาระรุ่นที่สวยงามนะคะ ทางร้านได้นำไปเลี่ยมพร้อมบูชาให้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็มีแบ่ง 3 ลูกนะคะ ที่เป็นเบี้ยแก้โค้ดวาระแบบนี้จอพ64 2ลูก และอตี63 1ลูกค่ะ ท่านใดที่อยากได้เบี้ยแก้โค้ดวาระสวยๆนะคะ สามารถสอบถามทางร้านได้เลยตอนนี้นะคะ มีแค่ 3 ลูกนี้เท่านั้นค่ะ